เอาละครับขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในตึกที่หนึ่งของเมืองที่กำลัง renovate อยู่พอทุกคนที่อยู่ในตึกนี้ตื่นเช้ามาพวกเขาก็เห็นว่ามีกำแพงสีดำปิดทางออกไว้หมดทั้งที่เมื่อคืนก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำกำแพงแบบนี้ถ้าจะสร้างคืนเดียวก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนแถมกำแพงยังแข็งแรงมากสว่านก็เจาะไม่เข้าค้อนก็ทุบไม่พังที่แย่กว่านั้นก็คือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีน้ำก็ไม่ไหลมีแค่ไฟอย่างเดียวที่ใช้ได้ซึ่งกำแพงสีดำก็ไม่ได้มีแค่ประตูอย่างเดียวที่หน้าต่างก็มีคนในตึกก็นั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนก็คิดว่าพวกเราอาจจะโดนจับเพื่อมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดก็ได้บางคนก็บอกว่ากำแพงเนี่ยช่วยเราไว้เพราะว่าข้างนอกมีสงครามไงบางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของเอเลี่ยนมั้งและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องบิกถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าทิมเป็นนักพัฒนาเกม เขาก็อาศัยอยู่กับเมีย2คนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หนึ่ง และตั้งแต่ที่เมียของเขาแท้งลูกไป ทิมเขาก็เอาแต่ทำงานแทบไม่ได้ใช้เวลากับเมียเลย เมียของทิมก็มีชื่อว่าโอลิเวีย เธอก็เป็นสถาปนิก ลิฟเธอก็พยายามทำให้ครอบครัวมันดีขึ้น วันนี้เธอก็เลยชวนทิมออกไปข้างนอกบ้านสักหน่อย แล้วตอนที่ออกมาดูเหมือนว่าข้างนอกจะมีเรื่องนิดหนึ่ง มันก็มีเหตุไฟไหม้ตรงท่าเรือพอดี และเจ้าของตึกที่ทั้งสองคนอาศัยอยู่ก็มีชื่อว่าฟีดแมน ตอนนี้ตึกที่ทั้งคู่เช่าก็กำลัง renovate อยู่ ทีนี้ทั้งสองคนก็มานั่งกินพิซซ่าด้วยกันแต่ว่าก็เหมือนเดิม ทิมก็เอาแต่สนใจแต่งาน ตอนนี้ชีวิตคู่ก็เริ่มไปไม่สวยละ ตื่นเช้ามาลิฟเธอก็ตัดสินใจเลิกกับผัวดีกว่า งงดีอยู่ทิ้งกันดื้อๆเฉยเลย แล้วพอจะออกจากห้องไอ้นี่มันอะไรเนี่ย อยู่ๆก็มีกำแพงมาขวางหน้าประตูซะอย่างนั้น ทิมเขาก็สงสัยใครมาเล่นอะไรเปล่าวะ พอลองจับดูไม่มีอะไรช็อตเว้ย แต่เคาะดูนี่แข็งกว่ากำแพงบ้านอีกนะเนี่ย ไอ้กล้องที่อยู่หน้าประตูบ้านก็ใช้ไม่ได้อีก แล้วพอลิฟเธอไปดูที่หน้าต่างเอามีเหมือนกันเลย ตอนนี้หน้าต่างทุกบานก็มีกำแพงสีดำเนี่ยล้อมไม่หมด ทิมก็สงสัยว่าตึกสมัยนี้เขา renovate กันแบบนี้เหรอ ลิฟก็เลยโทรหาเจ้าของตึกดูเผื่อจะรู้อะไรมั่ง แต่พออยู่ในห้องนี้สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีอย่าว่าแต่สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี แต่พอโทรศัพท์ไปใกล้ๆกำแพงสีดำไอ้กำแพงนี้ก็เหมือนจะมีคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งแผ่ออกมา และส่วนลิฟที่เป็นสถาปนิกเธอก็ไม่เคยเห็นโครงสร้างแบบนี้มาก่อนเลยคาร์บอนไฟเบอร์ก็ไม่ใช่หินแกรนิตก็ไม่ใช่ และส่วนตัวอิฐมันก็ดูจัดเรียงแบบสเปซสปาไงก็ไม่รู้ ถ้าจะสร้างของแบบนี้ในคืนเดียวทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอก ทีนี้เธอก็ลองเอาสว่านมาเจาะดูดิ เจาะคนนึงก็แล้วช่วยกัน2คนก็แล้วรอยขีดข่วนสักนิดก็ไม่มี แต่พอลองเจาะกำแพงดูมันก็เจาะได้นี่ สว่านอันนี้มาเจาะกำแพงเข้าก็จริง แต่พอเจาะเรื่อยๆมันก็เจาะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ เหมือนกำแพงสีดำตัวนี้ยาวไปตลอดทั้งทางเดินเลย ทั้งสองคนก็ลองไล่เจาะรอบบ้านดู เหมือนว่ากำแพงสีดำตัวนี้มันล้อมไว้ทั้งตึกเลยเนี่ย ถ้าจะให้สร้างของแบบนี้คืนเดียวยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย และระหว่างที่คิดอยู่ว่าจะเอาไงดีกับชีวิต ไอ้ผัวเมียห้องข้างๆก็เหมือนจะทะเลาะกัน ทางลิฟต์ก็ลองเจาะกำแพงข้างห้องดูดิ แต่พอเจาะกำแพงระหว่างห้องมันเจาะได้เว้ย ผัวเมียคู่นี้ก็ถามว่ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เขาสองคนก็เพิ่งเช่าอยู่ที่นี่ได้คืนเดียวเอง ทิมก็ถามว่าที่ห้องของพวกคุณมีกำแพงสีดำเหมือนกันไหม มีดีก็เลยเครียดอยู่เนี่ยออกไปจากห้องไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้เจ้าของตึกมันคิดจะขังพวกเราไว้ในนี้หรือเปล่า ตอนนอนเมื่อคืนก็ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไร พอตื่นขึ้นมาก็มีกำแพงอยู่เนี่ย สรุปว่าพวกเราทุกคนโดนขังให้ตายอยู่ในนี้เหรอ โอ้โหเครียดเลยแบบนี้ไปดูดแป้งซะหน่อยดีกว่า ระหว่างที่ทีมกำลังประมวลผลอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเน็ตไม่มีน้ำก็ไม่มีอีก แล้วพอไม่รู้จะออกไปยังไงก็ทะเลาะกันดีกว่า ทีมเขาคิดว่าถ้ากำแพงสีดำครอบทั้งตึกขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีคนเห็น เมียก็ด่าดีจะเห็นได้ไง ทั้งตึกมันถูกคลุมด้วยสแลนสีดำอีกทีหนึ่งกว่าคนจะสังเกตเห็นพวกเราคงตายกันหมดอะพอตีกันเสร็จทางทีมเขาก็เลยเขวี้ยงโทรศัพท์ใส่กำแพง แต่พอเขาเริ่มใจเย็นลงทำไมกำแพงมันดูดแผงวงจรโทรศัพท์ได้ด้วยวะทีนี้ก็ลองเอาเหล็กมาติดตรงกำแพงดูติดได้หมดเลย แต่มันก็มีอยู่แค่4จุดที่ดูดโลหะได้มากกว่าจุดอื่น เท่าที่ดูตอนนี้ดูเหมือนว่ากำแพงตัวนี้จะมีสนามแม่เหล็กเกี่ยวข้องด้วย ทางลิฟต์เธอก็ลองเอาโลหะมารวมกันแค่4จุดพอผ่านไปสักพักนึงเหมือนกำแพงมันสั่นๆด้วยความที่ทีมก็เล่นเกมมาเยอะทรงแบบนี้ไม่น่าดีเว้ยอยู่ๆกำแพงมันก็ดีดโลหะทั้งหมดออกมา ตอนนี้ทั้งสองคนก็ไม่กล้าทำอะไรและนั่งรออยู่เฉยๆดีกว่า แต่ว่าอยู่ๆไอ้ข้างห้องก็โวยวายขึ้นมาอีก พอลองส่องดูไอ้ผัวเมียคู่นี้มันตีกันหรือไงก็ไม่รู้ เสียงก็เงียบไปแล้วสงสัยมันฆ่ากันแน่เลยวะทีนี้ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันทุบกำแพง พอเดินเข้ามาในห้องก็เห็นเมียเนี่ยสลบอยู่ แล้วส่วนผัวอยู่ๆก็พุ่งมาทำร้ายทิมลิฟเธอก็เลยเอาสเปรย์พริกไทยฉีดเข้าให้อาน่าก็เข้ามาห้ามว่าอย่าทำร้ายผัวเธอนะ เราสองคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกัน เธอแค่พยายามจะทุบกำแพงแล้วก็พลาดไปโดนหัวสามีของเธอ และส่วนสามีของเธอที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าดีดยามากไปหน่อย เพื่อความปลอดภัยทีมเขาเลยจับมาวินมัดไว้ก่อน ถ้างั้นก็รอให้ยาหมดฤทธิ์แล้วค่อยปล่อยออกมาดีกว่า และส่วนทีมเขาก็ลองไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอจะช่วยให้เขาออกจากที่นี่ได้ พอเดินไปเดินมาห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของของเจ้าของหอ ไฟในห้องนี้มันก็ติดติดดับดับๆแต่พอไฟมันติดติดดับดับๆกำแพงมันก็เหมือนจะขยับได้ไงก็ไม่รู้ ทีมเขาก็ไม่เห็นแต่ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนมีอะไรขยับเลย หันไปดูก็ไม่มีอะไรสงสัยคิดไปเองมั้ง และส่วนลิฟต์ที่เพิ่งเดินเข้ามาเธอก็มาช่วยหาอีกแรงหนึ่ง หาไปหามาเธอก็ไปเจอกับกล้องขนาดเล็ก และส่วนทีมเขาก็ได้ค้อนมาแล้วลองดูไหมนี่ขนาดใช้ค้อนก็เหมือนเดิมกำแพงไม่สะเทือนสักนิด ถ้าเกิดว่าทุบต่อไปเรื่อยๆค้อนก็คงพังอยู่ดีอะลิฟต์เธอคิดว่าลองใช้ทางออกอื่นดูไหมตึกนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1897 ในช่วงนั้นก็มีการสร้างหลุมหลบภัยทางอากาศไว้ที่ชั้นใต้ดิน แล้วเธอคิดว่าชั้นใต้ดินของตึกเนี่ยมีบางส่วนที่เชื่อมกับรถไฟใต้ดิน ถ้าเกิดว่าไปถึงข้างล่างได้ก็น่าจะออกไปจากที่นี่ได้ทางนั้นก็ลองทุบพื้นดูเลยน่าจะไม่มีกำแพงสีดำมั้ง และระหว่างที่ทุบพื้นอยู่ผัวเมียคู่นี้ก็พยายามคิดว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของใครวะ แล้วที่ขังพวกเราไว้แบบนี้ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ไม่แน่บางทีอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าของตึกมั้ง แล้วพอทุบพื้นจนทะลุแล้วลงมาข้างล่างได้ ที่ห้องข้างล่างก็มีกำแพงสีดำล้อมรอบเหมือนกัน เจ้าของห้องนี้ก็คิดว่าทีมต้องมาขโมยอาหารแน่เลย คือเราไม่ได้มาขโมยอาหารลุงเราแค่จะลงไปข้างล่างเนี่ย ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าไปห้องอื่นดิ หลานก็เลยเข้ามาคุยปล่อยให้พวกเขาลงไปข้างล่างเหอะ ถ้าเกิดว่าหาทางออกได้ก็ไม่ต้องมีใครมาฆ่ากันในนี้หรอก คุยไปคุยมาทางคุณตาเขาก็ยอม จากนั้นพวกเขาก็เริ่มทุบพื้นห้องนี้ต่อ หลานของตาก็บอกว่าตอนตี 4เธอตื่นไปเข้าห้องน้ำรอบหนึ่ง ตอนที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำมันก็ยังปกติอยู่เลย แต่พอออกมาจากห้องน้ำก็มีกำแพงสีดำโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้ และส่วนทางหน้าทีมเขาเห็นในเครื่องตรวจจับควันที่มันหล่นลงมา แต่ว่าทำไมในเครื่องตรวจจับควันมันมีกล้องซ่อนอยู่ เขาก็ถามตาว่านี่คุณติดเองปะเนี่ย ตาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดเจ้าของที่พักนู่นเป็นคนติด ทีมเขาก็เลยลองเช็คอีกสักตัวหนึ่งถ้ามีก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญละ แล้วพอลองดูที่เครื่องจับควันตัวนี้ก็มีกล้องซ่อนอยู่เหมือนกัน ชัดเลยเรื่องนี้มันเกมอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีกล้องซ่อนอยู่ด้วยแบบให้เราเอาชีวิตรอดแบบนี้เหรออย่าบอกนะว่ามีคนดูพวกเราอยู่ว่าจะรอดจากที่นี่ยังไงลิฟเธอก็บอกว่าลองไปถามเจ้าของหอดูไหมทุบกำแพงนี้ไปก็เป็นห้องของเจ้าของหอแล้วเนี่ยพอทุบเสร็จตะโกนเรียกเจ้าของหอก็ไม่มีใครตอบพอหาไปหามาก็เห็นว่าเจ้าของหอเนี่ยเขานอนตายอยู่ตรงนี้แล้วมือทั้งสองข้างของเขาก็ขาดหมดเลยและส่วนมือที่ขาดทั้งสองข้างไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และในห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่ด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฝีมือของใครที่เจออยู่ตอนนี้ก็มีแค่โทรศัพท์ที่เปิดกล้องทิ้งเอาไว้รูปที่ถ่ายล่าสุดก็มีแต่รูปกำแพงมาวินก็ไม่อยากอยู่ชั้นนี้แล้วเขาก็รีบทุบรีบออกไปจากชั้นนี้ดีกว่าทุบไปทุบมาพวกเขาก็ลงมาได้อีกชั้นหนึ่งพอลงมาถึงชั้นนี้ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินเข้ามาคุยด้วยเขาก็บอกว่าเขาชื่อยูริเป็นเพื่อนของแอนทอนเจ้าของห้องพอดีว่าเขามาเยี่ยมเพื่อนเขาได้ 2-3 วันแล้วก็มาติดอยู่ที่นี่เนี่ยงั้นก็ดีเลยพอดีว่าพวกเราจะไปที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ออกไปจากที่นี่นี่แสดงว่าทุกคนไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้กำแพงสีดำที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันคือมาตรการความปลอดภัยขั้นสุดยอดมันมีไว้เพื่อช่วยเราทุกคนป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นปืนสารเคมีหรือแม้แต่อาวุธนิวเคลียร์เป็นใครใครก็สงสัยนี่มึงรู้ได้ไงนี่คุณไม่ดูข่าวหรือไงว่าช่วงนี้มันก็มีสงครามกันอยู่แล้วตอนนี้เพื่อนของคุณแอนทอนอยู่ที่ไหนเนี่ยยูริเขาก็พามาดูเนี่ยเพื่อนของเขาตายไปเรียบร้อยแล้วอยู่ๆเพื่อนของเขาเดินเข้าไปใกล้กำแพงแล้วก็ล้มลงไปเลยเพื่อนของเขาก็เป็นโรคหัวใจก็เลยผ่าตัดฝังเครื่องช่วยกระตุ้นเอาไว้แต่กำแพงเนี่ยมันน่าจะส่งผลอะไรบางอย่างทำให้เครื่องมันหยุดทำงานมั้งทีมเขาก็นึกขึ้นมาได้ก็น่าจะจริงเว้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาลองเอาโทรศัพท์ไปใกล้กำแพงโทรศัพท์ของเขาก็เหมือนจะรวนขึ้นมาซึ่งทั้งกลุ่มตอนนี้ก็เริ่มเถียงกันแล้วว่าควรออกไปจากที่นี่ไหมถ้าที่ยูริพูดเป็นความจริงออกไปเราก็ตายอยู่ดีคุยกันไปคุยกันมาลองไปที่ชั้นใต้ดินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันและส่วนหลานของตาเธอก็เดินมาดูกระดาษตรงหัวเตียงยูริเขาก็บอกว่ากระดาษพวกนี้เป็นงานของเพื่อนเขาเองและตอนนี้พวกของทีมก็ทุบพื้นจนลงมาถึงชั้นใต้ดินได้เรียบร้อยและประตูนี้น่าจะเป็นประตูทางออกที่เชื่อมกับอุโมงค์รถไฟแน่นอนทุกคนก็คิดว่าถ้าเปิดประตูนี้ได้ยังไงก็ออกไปได้แน่แต่พอเปิดมาเหมือนเดิมเลยไอ้กำแพงสีดำอันนี้ก็มายันชั้นใต้ดินน่ะมาวินเขาก็คลั่งขึ้นมาอีกไอ้พวกนั้นมันจับเรามาเล่นเกมแน่นอนเลยเขาก็เลยคว้าค้อนมาทุบกำแพงทีมก็ต้องมาห้ามค้อนก็มีอยู่อันเดียวถ้าพังแล้วจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะพอใช้ค้อนไม่ได้ก็ขโมยปืนของตาเนี่ยแหละยิงใส่กำแพงเลยแล้วพอยิงปืนใส่กำแพงลูกกระสุนมันก็ดันหยุดอยู่ที่หน้ากำแพงทีมเขาก็จำได้รอบที่แล้วยังมีช้อนส้อมปักหลังเขาอยู่เลยเขาก็บอกให้ทุกคนรีบหมอบลงก่อนทุกคนก็หมอบทันกันหมดยกเว้นตาคนเดียวหมอบไม่ทันอย่าว่าแต่หมอบเลยรุ่นนี้ขนาดแค่นั่งยังยากเลยและส่วนกระสุนก็ดันสะท้อนมาโดนตาแกพอดีและหลังจากตาแกเสียชีวิตไปแล้วทุกคนก็เลยสงบลงหน่อยทีนี้ก็ต้องมานั่งคิดกันต่อว่าทำไมต้องเป็นพวกเราที่โดนจับมาไว้อยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยทีมเขาคิดว่าถ้านั่งเดากันแบบนี้ก็คงไม่ได้ออกไปไหนหรอกเอางี้แม่ลองกลับไปดูที่ห้องของฟีดแมนแล้วดูว่าเขารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มั่งแล้วก่อนหน้านี้ที่เจอกระดาษบนหัวเตียงของแอนทอนเนี่ยเขาก็เหมือนจะวาดภาพอะไรสักอย่างหนึ่งที่คล้ายกับกำแพงเลยพวกของทีมก็เลยแบ่งเป็น2กลุ่มไปดูที่ห้องของฟีดแมนกลุ่มหนึ่งและส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ลองค้นดูที่ห้องของแอนทอนแล้วพอลิฟเห็นกระดาษแผ่นนี้ไอ้ภาพนี้มันก็เหมือนกับกำแพงมากเลยและส่วนจุด4จุดก็เหมือนกับจุดที่คลื่นสนามแม่เหล็กเยอะที่สุดอีกแสดงว่าแอนทอนเขาต้องรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกำแพงแน่ๆและส่วนห้องของฟีดแมนพอลองค้นก็ไม่เห็นเจออะไรเลยแต่ทีมเขารู้สึกได้ว่าห้องของฟีดแมนดูเล็กกว่าห้องของเขานะรู้ว่าหลังกำแพงตรงนี้มันจะมีอะไร และส่วนทางด้านมาวินเขาก็เจอแผงตัวเลขอะไรก็ไม่รู้พอลองกดเล่นดูหลังกำแพงมันก็มีเสียงดังขึ้นมาชัดและถ้าใส่รหัสได้กำแพงเปิดแน่นอนมีตัวเลขตั้ง10ตัวถ้าสุ่มดูชาตินี้คงไม่เจอแน่และส่วนทางด้านลิฟก็เพิ่งเห็นนามบัตรของแอนทอนนามบัตรของแอนทอนมันก็เขียนไว้ว่า Nano Defense รู้ว่าแอนทอนเขาจะเป็นคนสร้างกำแพงอันนี้ขึ้นมาลิฟก็หันไปถามยูริว่านี่คุณรู้เรื่องเพื่อนของคุณมั่งไหมเนี่ยเพื่อนของเขาเป็นโปรแกรมเมอร์แต่ว่าก็ไม่ค่อยเล่าอะไรให้เขาฟังหรอกแล้วยิ่งค้นดูห้องของแอนทอนก็ยิ่งเจออะไรแปลกๆคอมของเขาก็พังโทรศัพท์ก็พังยูริก็บอกว่าเพื่อนของเขาคงเครียดเรื่องงานมั้งพอทำงานไม่ได้ก็คงพังคอมทิ้งอะไรแบบเนี้ยเพราะงั้นไม่ต้องหาทางเปิดกำแพงหรอกตอนนี้ข้างนอกน่าจะมีรังสีร้ายแรงอยู่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างปกติระบบนี้ก็คงไม่ทำงานขึ้นมาแล้วส่วนทางด้านทีมเขาก็ลองเอาแป้งมาโรยที่แผงตัวเลขดูตัวเลขที่กดก็มีอยู่แค่4ตัวอันน่าเธอก็เลยมาตามทั้งสองคนว่ายขึ้นไปข้างบนไหมตอนนี้พวกเราเหมือนจะเจออะไรบางอย่างทางด้านทีมที่ลองสุ่มตัวเลขดูสุดท้ายเขาก็เปิดประตูจนได้และในห้องนี้ก็มีจอดูกล้องวงจรปิดซะด้วยมาวินก็เชื่อเลยว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดแน่นอนทางลิฟก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่พวกชอบแอบดูมั้งพอลองย้อนวิดีโอดูเปิดห้องไหนไม่เปิดมาเปิดห้องของมาวินทางมาวินก็ภูมิใจใน1ชั่วโมงเขาจัดเมียไป4รอบอะทีมเขาก็ลองหาดูช่วงที่ยังไม่มีกำแพงดูไปดูมาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวกำแพงมันก็โผล่ขึ้นมาพอลองกดดูซ้ำนี่กำแพงมันสร้างตัวเองได้ด้วยเหรอและส่วนทางด้านหลานตาเธอก็มั่นใจเหมือนกันว่าแอนทอนต้องรู้อะไรแน่ๆหลังจากที่ดูกระดาษก็มีแต่ตัวเลขดูไปก็ไม่เข้าใจทีนี้เธอก็เลยลองไปดูที่ตัวของแอนทอนคอม่วงขนาดนี้ไม่ได้หัวใจวายตายแน่นอนและส่วนทางด้านทีมที่กำลังกอดูภาพของห้องแอนทอนอยู่ยูรี่เขาบอกว่าแอนทอนตายอยู่ที่หน้าประตูไม่ใช่เหรอทีนี้ทีมเขาก็เลยลองย้อนดูใหม่ตอนนั้นแอนทอนเขาก็ถือโทรศัพท์มาเครื่องนึงแล้วก็เดินไปที่หน้าประตูจากนั้นก็มีแสงไฟกระพริบขึ้นมาในกล้องก็ไม่เห็นอีกว่าแอนทอนเขาทำอะไรรู้ว่าเขาถ่ายเซลฟี่กับกำแพงแล้วพอผ่านไปสักพักนึงก็เหมือนมีแสงแดดส่องเข้ามาในห้องงั้นก็แสดงว่าแอนทอนเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดกำแพงได้อะเด็กแต่พอแอนทอนจะออกไปจากห้องอยู่ๆยูรี่ก็ลากเขากลับมาทุกคนก็รู้และที่แอนทอนตายไม่ใช่อุบัติเหตุและส่วนทางด้านมาวินที่ลงมาดูยูริเขาก็เห็นว่ายูริกำลังเผากระดาษอยู่และส่วนลีอาก็ยังโดนฆ่าตายไปอีกคนหนึ่งส่วนทางด้านทีมตอนนี้เขาก็รีบลงไปข้างล่างพอลงมาก็เห็นว่าสองคนนี้กำลังตีกันอยู่พอสองคนช่วยกันลุมก็สู้ได้ลิฟที่เพิ่งวิ่งลงมาเธอก็บอกว่าอย่าเพิ่งยิงนะไม่แน่บางทีนี่มันอาจจะรู้ก็ได้ว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงทีมก็เลยตีสักทีตื่นมาเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่พอลองไปดูที่กระเป๋าของยูริมีแต่หนังสืออะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่มันแฟนคลับทฤษฎีสมคบคิดนี่หว่าหนังสือที่มันอ่านส่วนใหญ่ก็มีแต่หนังสือวันสิ้นโลกทั้งนั้นและส่วนทางด้านลิฟเธอคิดว่าที่ลีอาโดนฆ่าเพราะว่าเธออาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ไอ้กระดาษที่มีคำว่าโค้ดเขียนอยู่เนี่ยมันก็โดนเผาไปด้วยบางทีกำแพงอันนี้อาจจะใช้รหัสอะไรสักอย่างหนึ่งในการเปิดและที่แอนทอนเขาถอดรหัสได้ก็เพราะว่าเขาน่าจะทำงานอยู่ที่นี่มั้งซึ่งไอ้บริษัทนี้มันก็ตั้งอยู่แถวเขตท่าเรือพอดีเพราะงั้นคนเดียวที่น่าจะรู้เรื่องทั้งหมดก็น่าจะเป็นยูรินี่ช่วยบอกมาหน่อยดีว่าแอนทอนเขาเปิดกำแพงได้ไง นี่แหละปัญหาของมนุษย์ที่จะทำให้พวกเราสูญพันธุ์เนี่ยพอมนุษย์ไม่ยอมอยู่เฉยแบบนี้ไงพวกเราถึงจะได้ตายกันหมดและเรื่องไฟไหม้ที่แถวท่าเรือมันเกี่ยวข้องกับบริษัทเอฟซิลอนด้วยปะเนี่ยไอ้บริษัทนั้นเป็นคนสร้างกำแพงพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมใช่ไงสิ่งที่พวกเขาสร้างไม่ใช่กำแพงแต่ว่าเป็นระบบป้องกันเขาก็บอกไปแล้วว่ามันป้องกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียร์อาวุธชีวภาพอาวุธเคมีนี่ยังไม่เข้าใจเหรอว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในสงครามถ้าเรายังอยู่ในนี้ยังไงพวกเราก็ปลอดภัยถ้าที่พูดมาเป็นความจริงแล้วทำไมแอนทอนต้องออกไปข้างนอกด้วยก็เพราะว่านั่นดันคิดว่าระบบผิดพลาดไงเพราะเขาคิดว่าไฟไหม้ก็เลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ยากและวิศวกรซอฟต์แวร์บอกว่าเป็นเพราะไฟไหม้และส่วนนักทฤษฎีสมคบคิดก็เชื่อว่าเกิดสงครามแน่นอนว่าเป็นใครใครก็ต้องเชื่อวิศวกรมากกว่าทีนี้ทางด้านอาณาเธอก็เรียกให้ทุกคนมาดูนี่หน่อยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แอนทอนถ่ายรูปกำแพงแล้วก็นั่งเขียนโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้พอเขียนโปรแกรมเสร็จเขาก็เอาไปเปิดกำแพงและจากนั้นยูริเขาก็มาฆ่าแอนทอนพอฆ่าแอนทอนเสร็จก็พังโทรศัพท์พังคอมพังทุกอย่างเลยถ้างั้นโทรศัพท์ของแอนทอนก็น่าจะเปิดกำแพงได้อะดิโดยความที่ทีมเขาก็สร้างเกมอยู่เขาเขียนซอฟต์แวร์เป็นเหมือนกันดูไปดูมาที่แอนทอนเขาพยายามถ่ายรูปกำแพงเนี่ยกำแพงพวกนี้มีลักษณะเฉพาะตัวเหมือนกับ QR code ถ้าสมมุติว่ากำแพงคือประตูโทรศัพท์ของแอนทอนก็เหมือนกับกุญแจและส่วนตัวล็อกทีมเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นสนามแม่เหล็กและแสงไฟที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดมันก็คือแสงแฟลชโทรศัพท์แล้วแสงเองก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันเพราะงั้นการเปิดกำแพงไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับแสงแน่นอนทีมเขาเลยดึงข้อมูลจากโทรศัพท์ของแอนทอนออกมาจากนั้นก็เอาข้อมูลนี้ไปใส่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งพอติดตั้งโปรแกรมเสร็จก็ลองมาใช้งานดูเหมือนจะได้ผลโปรแกรมนี้มันก็สแกนกำแพงได้ด้วยทีมเขาก็ลองกดดูมั่วๆแต่ละปุ่มมันก็มีแสงแฟลชออกมาทีนี้รูปร่างของกำแพงมันก็เปลี่ยนไปอาน่าเธอก็ลองจิ้มจิ้มดูไม่เป็นไรเว้ยพอล้วงมือเข้าไปดูเธอก็บอกว่ามันอุ่นๆนะเนี่ยล้วงอยู่สักพักนึงเหมือนมีอะไรขยับอยู่เลยมาวินเขาก็เดินมาบอกว่าเอามือออกดีกว่ามั้งแต่พอจะเอามือออกรอบนี้ก็ดึงไม่ออกทุกคนก็ช่วยกันดึงกำแพงมันก็เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมตัวของอาน่าก็เลยขาดครึ่งไปเลยยูริเขาก็ชอบใจทีนี้มีใครอยากออกไปอีกไหมโอ้โหกูนี่สุดจะทนกับคนอย่างมึงเหลือเกินมาวินเขาก็จัดให้4นัดเน้นๆและในเมื่อเมียเขาไม่อยู่เขาจะอยู่อีกทำไมเหลืออยู่แค่2คนเอาไงต่อดีจะออกไปดีไหมทีมเขาก็ลองดูอีกรอบนึงเมื่อกี้เขากดจากบนลงล่างกำแพงมันก็เหมือนจะให้เราไปได้แต่ก็ไปไม่ได้อยู่ดีทีนี้เขาจะลองไล่จากล่างขึ้นบนดูพอลองดูรอบนี้กดได้2ปุ่มลิฟต์เธอก็บอกให้เบรกแป๊บหนึ่งปุ่มทั้ง4ปุ่มก็ปล่อยแฟลชออกมาไม่เท่ากันสักปุ่มแล้วแถมช่วงเว้นระยะห่างก็ไม่เท่ากันอีกอย่างปุ่มแรกที่กดก็มีแสงแฟลชแค่ครั้งเดียวปุ่มที่2ก็มี4ครั้งและปุ่มที่3ก็มี6ถ้างั้นลองกลับไปดูที่กล้องวงจรปิดไหมพอกลับมาดูที่คลิปกล้องวงจรปิดครั้งแรกแอนทอนเขากดปุ่มที่มีแฟลช6ครั้งซึ่งก็คือปุ่มแรกขวามือจากนั้นก็มีแฟลชครั้งเดียวถ้างั้นก็ต้องเป็นปุ่มล่างสุดขวามือจากนั้นก็ตามด้วยซ้ายมือล่างแล้วก็ซ้ายมือบนที่เหลือก็ลองดูเลยว่าจะได้ผลไหมยังไม่ทันได้ลองยูริมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นี่โดนไป4นัดมึงยังไม่ตายอีกเหรอไม่ตายกูก็ว่าแย่แล้วเสือกแรงเยอะกว่าคนที่ไม่โดนยิงอีกลิฟเธอก็เดินหนีไปหนีมาจนร่วงลงมาข้างล่างยูริเขาก็บอกให้อยู่เงียบๆตรงนั้นนั่นแหละและส่วนทีมที่เพิ่งตั้งหลักได้ถีบไอ้นี่ลงมาหาเมียตัวเองเขาก็ไม่รู้ว่าเมียอยู่ข้างล่างก็ต้องโดดตามมาช่วยและระหว่างที่หนีกันอยู่ด้านล่างทีมเขาก็ยื้อเอาไว้ให้ลิฟต์ที่เปิดประตูก่อนทางด้านยูริเองก็ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนก็เข้ามาในห้องนี้จนได้ กำแพงตอนนี้มันก็เปิดได้แล้วแต่ว่าติดไอ้นี่ตัวเดียวเลยโชคดีที่มีค้อนอยู่แถวนั้นไม่งั้นไอ้นี่เขาไม่ตายสักทีแล้วพอทั้งสองคนออกมาข้างนอกได้กำแพงสีดำก็ไม่ได้มีแค่ตึกเขาตึกเดียวแต่ว่ากำแพงสีดำแบบนี้มันขึ้นทั่วทั้งเมืองและส่วนข้างนอกตอนนี้มันก็ไม่ได้มีสงครามอะไรเลยและจากที่ฟังวิทยุดูก็มีแค่เมืองนี้เมืองเดียวที่เป็นแบบนี้และดูเหมือนว่าสาเหตุของเรื่องทั้งหมดก็เกิดจากไฟไหม้บริษัทระบบป้องกันภัยของเมืองก็เลยทำงานขึ้นมาเองและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ